ส่วน ส่วนตัว โอ้ห่อนเอาอะ ปรุงปรุง โป มันมีลมด้วยจ้ะแต่เป็นลมร้อน ดูสี่สิบบาทเยอะมาก ถ้าปรุงมานี่เพี้ยนเลยนี่จะปรุง
แต่ก็มัก
ปรุง มันได้สีสัน เค็มพอแล้วหวาน หวานสองน้ำตาล สองช้อน น้ำส้มสายชูนิดหน่อย พอ เอาอะไร กะปิ กลางเว้นเหรอ
เจ้าหันเลย
กลางเว้นนี่มันได้อารมณ์อีกอย่างหนึ่งเลยโบ
เหรอ
เออ
แต่คือหูเหรอ
มาทุกคน
เอาสิว่า คือหูอ่ะ
เราได้หน่อหรือได้แหนงแบบนี้
เบิดมีเบิดแล้วบ่หนอแหนง
มาแล้ว
เออ
ว้าว น่าอร่อยมาก อันนี้เท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
ป้า ใช่หลายแท้ เราจะกินน้ำหวาน
เราบ่อยากข้าวเราอยากโค้กเป๊ปซี่อย่างแบบนี้เป๊ปซี่มื้อละลิตร
กินน้ำแล้วอิ่มไปฮะ
มื้อละสอง
อืม
เอากินคือกัน
ลิตร
ข้าวผัดบ่กิน
เป๊ปซี่ยังสองขวดแล้วมื้อนี้
ไปโคกนี่ปกติ น้ำสองขวดก็อยู่นะหวานสี่ห้าขวดหกขวด
เอา
ยังว่าจะฮอดย่างฮอดโคกย่างไปฮอดศาลาจะให้ รู้สึกว่าคอแห้งแล้ว
เขาตั้งวงมือหรือวะ
แม่น เขาสิเว้าหยังเนาะเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสียหาย
อืม
เขาเต้นเราก็บ่ได้เฮ็ดให้ดินมันลุกลง
<laughs> จักแหละอ้วน
ลงหรือเปล่า เออ
แล้วพายจะกล้าเข่าวันนี้เอา
ก็นั่นแหละก็มีแต่คนสุดท้ายมันบ่เวท ถ้าเป็นน้ำดากรถแห่
มีหมอลำซิ่งหรอวะ
เนาะ
มีละ
นี่ก็จะ
มีละ
แม่เฮากับอันนั้นบอกว่า อิหยังวะไม่รู้ว่าตั้งอิหยังเลยเขาบอกว่า ปีนี้ให้
โมหนึ่งอ่ะ มันก็มาแต่ตลาดพุ่นเนาะ
เห็นแหละ หมู่หนึ่ง
ก็คุมไอ้ไส้เด็กข้างหลังค่ะ โมหนึ่งได้หันได้
หมู่หนึ่งบ่ฮะ
แล้วก็วัดลาดแล้วก็เฮา
เนี่ย
หลังตลาดก็โมหนึ่งหรอวะ
สุดยอด
ปาดแดด อืม อยากกินน้ำละมุดปั้น แกบอกมีแต่มะกอกปั้นเอาอยู่บ้าง เราไปสระผมขนาดตอนรับแฟน แบบตลกกันในไร่ละค่อยไล่ด้วยซ้ำ สี่สิบบาทโพดโพ หกสิบบาทโพดโพ ได้มือแล้วว่าสิเห็นมือนี่เนี่ยก็เศร้าแล้วนี่พอเราว่าสิเห็นมือนี่แต่มันคา แพ็คของแล้วมันหิวแห้งมันเนี่ยสิไปเฮ็ดไปต้มนั่นนี่คือมันบ่ได้ทันเวลา ได้อื้อ
มีคนแต่อื่นฮะ
อืม
มาใหม่เด้อ
ยังไม่มีค่ะไปหาแล้ว ได้อยู่
เราไปเราแบบ ให้ทาย ให้ทาย
บ่มีหยังละส่วนมีแต่นั่นแหละ
ดูว่าสิเอาตู้เย็นเก่าไอ้ทิพย์นี่บอกว่าไปตั้งให้เขาซื้ออันใหญ่ๆแช่น้ำมานะ <laughs> เต็มห้องเลย
แกบอกบ่อยากได้เวอร์
ค่าไฟเดือนละห้าพัน ค่าไฟมึงเท่าไหร่เซฟ ไปแล้วกินนะโบ พริก พริกนี่ต้องเอาใส่แบบ อืม อืม
ก็พากัน คนที่ขับรถแบบบ่ใส่เสื้อแขนยาว
บางคนยังมาจากนาล้อมว่ะ ให้มันปิดมันยังหอมแดดเอา หอนแดดอีหลี ปกติในซัมเนี่ยเริ่มฝนตกเริ่มหนาวแล้วเนาะเริ่มเย็นแล้วนะ
บ่ได้ฮ้อนขนาด
จักองศามันเนี่ย สี่สิบสอง กูมื้อนี้ค่อยตื่นสายเดี๋ยวจะหูอยู่บะ กินกุ้งก่อนนะ ก็จัดโปรโมชั่นบุญพระเวทบ่อยสิบ ห้าถ้วยแถมหนึ่ง
โปรโมชั่น
อร่อยปะพริก จะเห็นว่า
บ่เห็น ว่าจะสิกินเบิ่งค่อยเบิ่งว่าจะของกินแบบนั้น
อืม มีแหงยอดกินน้ำเย็น เราต้องไปซื้อเสื้อกัน ยู วี โบย
แม่
บ่ไหวแล้ว ร้อยหกสิบห้าบาทก็สั่งแล้วนะ
เอาละ
ตื่นเช้ามายกเลิก
ให้ยัง
เสียดายเงิน
เสียดายแบบเสื้อพันยูวี
มันแตกต่างกันเหรอ ประโยชน์แต่ละอย่าง สูตรนี้ ถ้าสิออกมากินนะฮ้อนสิได้ เพื่อไป ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย